ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับเพราะว่างานนั้นนะครับมันมีภารกิจหลายอย่างถ้าเราขาดความร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับงานก็ไม่สามารถที่จะสำเร็จลุล่วงไปได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณนะครับท่านที่ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
ของอากงก็ได้ไป อาศัยใบบุญของอาจารย์จากรายการวิทยุนะครับเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์นะครับงานของศาลเจ้าพ่อเสือของเราก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์อย่างสูงเลยนะครับอาจารย์เปิดโอกาสให้ทางศาลเราเนี่ยเข้าไปประชาสัมพันธ์หนึ่งเดือนเต็มๆเลยนะครับไปจัดรายการนะครับวันละหนึ่งวันละสองชั่วโมงเราไม่ได้ให้น้อยเลยนะให้สองชั่วโมงแถมวันนี้มาซื้อโต๊ะจีน ร่วมทำบุญกับศาลขอบพระคุณจริงๆนะครับขอบพระคุณครับอาจารย์
สำหรับในปีนี้อย่างที่ดีเจ นพเก้าหรือว่าคุณนพนะร่างเจ้าพ่อเสือ แล้วก็ในค่ำคืนวันนี้นะครับ คุณจังหวัดราชบุรีนะครับ ก็ บอกว่า ตั้งแต่ตีเลิกกันห้าโมงเย็นนะ ยิ่งใหญ่อลังการนะครับเราขอขอบคุณจริงนะครับในน้ำจิตใจไมตรี โดยเฉพาะอย่างที่ ตั้ง พ่อเสือเอาไว้นะครับในโอกาสที่ลูกนะติดตามกันมานะครับ คือที่บอกว่าคือสารพวกนี้นะมาเท่าไหร่นะเอาแล้ว ซึ่งเป็นเจ้าฝ่ายเหนือนะครับที่บางท่านอาจจะยังไม่คุ้นชื่อนะครับก็คือแม่จิรประภานะครับจะอยู่ที่ข้างศาลเชียงกลางตอนนี้ที่เราตั้งองค์แม่ไว้ ศาลของเราตอนนี้มี จุดสักการะหลายจุดนะครับมีแม่ธรณีแม่คงคาครับองค์พญาพาน องค์ยายหอม รวมทั้งกุมารอีกอย่างนี้สถานที่เชื่อไม่ว่าจะเป็นสิงโตก็ดีมังกรก็ดีนะครับ เพราะว่า สำหรับในปีนี้นะครับ ก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากหน่วยงานราชการนะครับจากเรือนจำมณฑลทหารบกที่สิบเอ็ดนะครับที่ตั้งอยู่ในจังหวัดนครปฐมได้รับความร่วมมือจากกลุ่มบริษัทตะนาวศรีไก่ไทย ได้รับความร่วมมือจากร้านอาหารจินตลานะครับรวมถึงศิษยานุศิษย์และท่านพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนครปฐมก็ยังดีนะครับปีนี้เราก็จะก้าวไปสู่ความสำเร็จด้วยกันนะครับในวาระครบเก้าปีของศาลเจ้าพ่อเสือ บ้านหนองอาเซียตำบลพระประโทนจังหวัดนครปฐมนะครับ ซึ่งศาลเจ้าพ่อเสือของเรานั้นมีชื่อเต็มว่าเทวาวิหาร พญาเทวาอภิบาลเศรษฐีสำเภาทองอ่าชื่อนี้นะครับอากงพระทานชื่อนี้ให้เป็นมงคลเพื่อจะขึ้นสู่เรือสำเภาถ้าเราเห็นด้านล่างเรานั้นด้านล่างศาลจะเป็นเรือสำเภา สิ่งที่ขาดไปไม่ได้คู่เป็นจังหวัดนครปฐมเราอาจจะเห็นพ่อพญาโคนะครับที่ใกล้องค์พระปฐมดี ที่เรามีพ่อพญาพานนะครับแล้วก็คุณยายหอมนะครับสำหรับพวก ผู้ที่
ของอากงเจ้าพ่อเสือนะครับตอนนี้ท่านประธานในพิธีของเรามาถึงแล้วนะครับคณะสิงโต นะครับพร้อมทั้งคุณแคนนะครับทำเพลงมหาฤกษ์มหาชัยต้อนรับท่านนะครับพันโทดรสินภพแก้วพิจิตรนะครับซึ่งตอนนี้ท่านมาถึงนะครับในพิธีแล้วนะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับและขอกราบต้อนรับนะครับท่านพันโทดรสินภพแก้วพิจิตรครับขอกราบเรียนเชิญครับ ดรสินภพแก้วพิจิตรนะครับที่ท่านได้ ท่านเป็นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับจังหวัดนครปฐมเขตหนึ่งนะครับที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในครั้งนี้นะครับทางศาลเจ้าพ่อเสือ บ้านหนองอาเซียตำบลพระประโทนอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณท่านนะครับที่ท่านได้ กับทางศาลเจ้าพ่อเสือมาโดยตลอดนะครับเพราะว่าต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าท่านพันโทดรสินภพเนี่ยนะครับพร้อมทั้งนะครับท่านนายกสุนทรแก้วพิจิตรเนี่ยท่านเป็นคนอุปถัมภ์นะครับศาลแห่งนี้มาตั้งแต่แรกๆนะครับตั้งแต่เป็นหลังคาจากนะครับก็ได้บารมีของนะครับทั้งสองท่านเนี่ยอุปถัมภ์ค้ำชูมานะครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับในอันดับนี้ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยนะครับและ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ต่อไปเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจสมาทานรับศีลนะครับ สาธุมายังพันเตวิสุงวิสุงรัตนาคายา วิสเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิอายังพันเตวิสุงวิสุงรัตนาคายา วิสเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรัตนาคายา วิสเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคะติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสธะ
สาธุ